แล้วฮะคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เคยเสนอข่าวไปแล้วนะครับล่าสุดครับคุณณวราภาอายุ 40 ปีครับแต่คนนี้เขาอยู่บ้านเลขที่ 70 หมู่ 7 บ้านเกาะลอยฉะเชิงเทราครับเขาจัดทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณยายบุญยงครับหรือว่ายายชวนอายุ 104 ปี
ค่ะ
นะเลข 4 มาอีกแล้วแต่เขาบอกว่าเรื่องของตัวเลข 104 เนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับถ้าไม่บังเอิญญาติญาติที่ชวนกันมาร่วมงานคุณปุ้ม 104 คนแล้วหลานสาวที่จัดงานอายุ 40 ปีทำบุญเดือนนี้เมษายน
เดือน 4
เอาสี่กันหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ทีนี้ทางด้านหลานสาวบอกว่าตัวหลานกับครอบครัวนะก็จัดงานให้คุณยายแบบนี้ค่ะแล้วก็รดน้ำขอพรคุณยายในประเพณีวันสงกรานต์ปีใหม่แบบไทยๆนะคะเนี่ยดูสิคุณผู้ชมก็เป็นภาพที่อบอุ่นนะคะแล้วก็ทำแบบนี้มารวมๆเนี่ย20 ปีแล้วแล้วก็บอกว่าก็ตั้งใจจะทำกันแบบนี้ต่อเนื่องไปทุกๆปีนะคะ
เดี๋ยวนะ คุณปุ้มนี่คือญาติญาติยายชวนมากัน104 คน
โอ้
โอ้แปลว่านี่คือ
ครอบครัวใหญ่มากอะ
ลูกหลานยายเหรอโอ้
ครอบครัวใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชมมีความคืบหน้าเรื่องหนึ่งคุณอามอันนี้ก็ต่อเนื่องกันเหมือนกันถ้ายังจำกันได้มีการนำเสนอคลิปหนึ่งที่ผู้หญิงบอกว่าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเป็นรถหรู
ครับ ครับ
ที่บอกว่าเหมือนกับมีการขับเบียดแล้วเธอบีบแตรรถหรูคันนี้ก็เลยจอดนิ่งๆกลางถนนเลย5 นาที 10 นาทีต้องบอกว่าล่าสุดนะคะคนขับรถหรูออกมาชี้แจงแล้วว่าเขาทำแบบนั้นเพราะอะไรไปดูคลิปกันค่ะ
ครับ
Lamborghini คันนี้นะคะ ก็ขับเบียด เราอยู่ในเลนนะคะ เขาขับเบียดเข้ามาแล้วเราบีบแตรใส่เขา ตอนนี้เขาจอด stop อยู่อย่างนี้ประมาณ น่าจะเกือบ5 นาทีได้แล้วค่ะ รถไม่ได้ชนกันนะคะ แต่ว่าเขาไม่ไปค่ะ ก็กำลังรอดูอยู่ว่า เขาจะลงมาหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ด้านหลังคือรถติดมาก รถสวยมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าคนข้างใน ต้องเป็นยังไง
จอดนิ่งๆแบบนี้เลยนี่คือคลิปต้นเรื่องที่หลายคนเห็นก็แบบว่าโอ้โหคอมเมนต์กันเยอะจริงๆเป็นดราม่ามาเลย
ครับ ใช่ครับซึ่งล่าสุดครับคนขับรถหรูคันนี้ครับออกมาโพสต์คลิปชี้แจงแล้วเพราะว่าในโซเชียลเนี่ยบอกว่าเอ๊ะเจ้าของรถเนี่ยแพ้แตรหรือเปล่าพอแตรดังปั๊บอุ้ยรถดับเลยเจ้าของรถออกมาแล้วล่ะครับบอกว่าเอาตรงๆนะไม่ได้แพ้แตรที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ตัวเองเนี่ยไม่ได้ขับแทรกแต่จังหวะนั้นเจ้าตัวบอกว่าเกียร์มันพัง
อืม
พอดีเลยต้องจอดขวางแบบนั้นอ่ะไปลองฟังคำชี้แจงบางส่วนของผู้ขับขี่ครับ
เสียงแตรเนี่ยผมไม่ได้ยินหรอก ผมไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้ยินเลย ผมจำได้ว่าผมขับตรงมาปุ๊บและจังหวะ เกียร์ว่าวแล้วมันเหยียบไปไม่ได้ มันเหยียบไปไม่ได้ครับ มันเหยียบต่อไปไม่ได้มันเข้าเกียร์ไม่ได้ครับมันว่าวมาที่เกียร์ N นะครับรถผมมีปัญหาเรื่องเกียร์อยู่ แล้วผมก็เปิดไฟฉุกเฉินผมขับมาในเลนผมตรงๆเลยเลนตรงนั้นเลนผมเลยเลนตรงๆเลยผมไม่ได้ไปเบียดไปแทรกใครไม่ได้ไปตัดหน้าใครเลย ผมว่า เจ้าของคลิปอะครับแพ้เสียงรถผมมากกว่า
เขาชี้แจงแบบนี
นี่ย้อนไปดูเขาก็เปิดแบบว่าไฟขอทางตึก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 เหมือนกันนะแต่เกียร์ว่าวอะ
้ ค่ะ เกียร์ว่าวคืออะไรอะคุณอาม
เกียร์ว่างนี่เหรอ
เข้าเกียร์ไม่ได้
อุ้ยรถหรูขนาดนี้เกียร์ว่าวอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เขาบอกว่ารถเขามีปัญหาอยู่อ้าวก็เป็นคำชี้แจง
โอ้ ครับ
ก็เหมือนกับว่าข่าวเนี่ยที่เป็นดราม่าเราได้ฟังสองมุมนะคะ
คือไม่ได้ตั้งใจอะนะ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจนะ
ประมาณนั้น นะครับแต่วันนี้ครับก็มีเรื่องราวในฟากฝั่งบันเทิงมาฝากกันเยอะแยะมากมายนะครับรวมไปถึงกิจกรรมดีๆที่อยากชวนทุกคนมาร่วมกันด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากนะคะ เป็นกิจกรรมที่รวมเอามวยสากลกีฬามารวมกับศิลปะด้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกิจกรรมที่ว่านี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยนะคะที่จับมือร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะ มาทางนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมมาส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดกันนะคะ เป็นภาพวาดในหัวข้อมวยสากลไทยสู่เวทีโอลิมปิกค่ะ จะได้ส่งเป็นแรงใจนะคะ เชียร์ให้กับนักกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยนี่แหละ ช่วยกันเชียร์ให้พวกเขาได้รับชัยชนะกลับมานะคะแล้วก็จะเป็นการส่งเสริมกีฬามวยสากลให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างด้วยนะคะ ผ่านความสวยงามในรูปแบบของงานจิตรกรรมนั่นเองค่ะ โดยผลงานนะคะจะต้องเน้นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ความสวยงาม แล้วก็การสื่อความหมายในเรื่องของมวยสากลค่ะ ใครทำผลงานได้ดีมีรางวัลด้วยนะคะ เพราะว่าชิงเงินรางวัลรวมกว่า 260,000 บาทค่ะกำหนดระยะเวลาส่งผลงานส่งกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้ยาวไปถึง 13 พฤษภาคมนี้เลยนะคะ ยังไงก็เข้าไปดูรายละเอียดการประกวดหรือว่าจะดาวน์โหลดใบสมัครก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้น QR code ให้สักหน่อย สแกนกันผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ Facebook ที่ขึ้นอยู่นะคะ National Olympic Committee of Thailand นั่นเองค่ะ